เสียงฝีเท้าเด็กเล็กๆดังสะท้อนในบ้านเก่าที่เงียบสงัด เมื่อฉันเปิดประตูเข้าไปหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นเงยหน้าขึ้นมองหลานชายตัวน้อยที่ปกติร่าเริงแต่วันนี้กลับนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลรินออกมารอยช้ำคล้ำตามแขนและแก้มบอกชัดถึงความเจ็บปวดที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับเด็กวัย5 ขวบ เกิดอะไรขึ้นหลานของฉันเสียงของฉันสั่นเครือแต่กลับพยายามเข้มแข็งให้มากที่สุด เขาไม่ตอบเพียงยกมือขึ้นปิดหน้าเล็กๆของเขาอย่างหวาดกลัวความเงียบที่กดดัน ทำให้ฉันรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรง ฉันค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เมื่อมองเห็นรอยแดงตามแขนและหลังของเขาภาพนั้นเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ทับใจฉันมือของฉันสั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เป็นเพราะความโกรธที่เกิดขึ้นทันทีในหัวใจของฉัน และแล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเสียงเย็นชาและเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจและความกดขี่ คุณดูแลเด็กๆให้ดีๆนะไม่งั้นจะโดนลงโทษแน่ ฉันสะดุ้งหันไปมองผู้บังคับบัญชาของฉันชายร่างสูงใหญ่ ผิวหน้าแข็งกร้าวและสายตาที่เย็นเยือกชายที่ไม่เคยแสดงความเมตตาต่อใครชายที่ฉันเคยเคารพแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง เขายืนอยู่ในมุมห้องสวมเครื่องแบบเต็มยศแววตาเย็นชากับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่เหมือนล้อเลียนความกล้าหาญของฉันราวกับว่าเขามีอำนาจอยู่เหนือทุกสิ่งและเขาเพิ่งเริ่มใช้มันกับหลานของฉันด้วย หัวใจฉันเต้นแรงแต่ฉันไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำฉันพยายามเก็บความโกรธไว้ภายในแต่รู้สึกได้ว่ามันเหมือนไฟที่กำลังลุกโชนภายในอก ฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับหลานของฉันแน่ฉันกระซิบกับตัวเองแต่ก็รู้ว่าเพียงคำพูดไม่เพียงพอ ทันใดนั้นฉันได้ยินเสียงผู้บังคับบัญชากำลังพูดผ่านโทรศัพท์อีกครั้งเสียงเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยแผนการที่น่ากลัว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทหารใหม่คนนี้จะได้บทเรียนที่สะสม และใครก็ตามที่เข้ามาใกล้จะไม่ได้รับความเมตตา คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่โจมตีใจฉันความคิดทั้งหมดของฉันโฟกัสไปที่หลานฉันไม่สามารถปล่อยให้คนชั่วร้ายคนนี้ทำร้ายเด็กและคนที่ฉันรักได้อีกต่อไป แต่ฉันต้องทำอย่างระมัดระวังความลับที่ฉันเพิ่งได้ยินนั้น อันตรายเกินกว่าที่จะเผชิญหน้าตรงๆและฉันยังไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาจะทำอะไรต่อไป ฉันยืนเงียบๆในมุมห้องมองหลานชายที่ยังคงสั่นสะท้านและน้ำตาไหลพร้อมกับเสียงหัวใจเต้นแรงรู้ตัวเต็มที่ว่าชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตฉันและครอบครัวตลอดไป บ้านเก่าของหลานชายยังคงเต็มไปด้วยความทรงจำของครอบครัวภาพถ่ายเก่าๆของรอยยิ้มและวันเวลาอันอบอุ่นประดับอยู่ตามผนังฉันยืนมองสิ่งเหล่านี้ด้วยหัวใจที่เจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะปกป้องคนที่ฉันรักให้ได้มากที่สุด ฉันเริ่มย้อนนึกถึงอดีตของผู้บังคับบัญชาที่ทำให้หลานของฉันได้รับบาดแผลเหล่านี้ชายร่างสูงที่ตอนแรกฉันเคารพกลับเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แห่งความโหดร้ายในสายตาฉันเขาไม่ใช่คนโหดร้ายโดยธรรมชาติแต่การอยู่ในตำแหน่งสูงของกองทัพ และการควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองอยู่เหนือทุกคนความโหดร้ายและการกดขี่กลายเป็นเครื่องมือที่เขาใช้เพื่อยืนยันอำนาจ ฉันเองก็ไม่ใช่ทหารที่เก่งกาจ หรือมีอำนาจแต่ฉันมีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีนั่นคือความรักและความรับผิดชอบต่อครอบครัวความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับหลานชายเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความไว้วางใจทุกครั้งที่กลับบ้านหลังจากการฝึกหนักหรือภารกิจเสี่ยงอันตรายการได้เห็นรอยยิ้มของเขาเหมือนเป็นรางวัลที่ทำให้เหนื่อยล้าจากชีวิตทหารหายไปทันที ฉันยังจำได้ชัดเจนถึงวันที่ฉันเข้ากองทัพเป็นครั้งแรกวันนั้นฉันเต็มไปด้วยความหวังและความฝันอยากปกป้องประเทศและคนที่รักแต่สิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิดคือต้องเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาที่ไม่เคารพความยุติธรรมและใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือหลายครั้งฉันเห็นเพื่อนทหารใหม่ถูกลงโทษเกินกว่าเหตุหรือถูกทำร้ายเพียงเพราะความผิดพลาดเล็กน้อยเรื่องเหล่านี้สะสมเป็นความโกรธและความเจ็บปวดที่ฝังลึก นอกจากผู้บังคับบัญชาแล้วฉันยังต้องเผชิญกับกฎเกณฑ์ของกองทัพและความคาดหวัง ที่ไม่ยุติธรรมทุกการกระทำของฉันถูกสังเกตและประเมินอย่างเข้มงวดการปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาฉันต้องเรียนรู้ที่จะรักษาความสมดุลระหว่างหน้าที่กับความปลอดภัยของครอบครัว ในขณะที่ฉันย้อนนึกเรื่องราวเหล่านี้ความคิดก็ล่องลอยไปยังหลานชายอีกครั้งรอยช้ำบนตัวเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่องรอยทางร่างกายเท่านั้นแต่มันสะท้อนถึงความอ่อนแอและความไร้ทางสู้ของเด็กๆที่อยู่ใต้ความโหดร้ายของผู้ใหญ่ ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมครอบครัวและชีวิตของคนที่ฉันรักในใจฉันเริ่มวางแผนอย่างระมัดระวังว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อปกป้องหลานและในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาที่กำลังซ่อนแผนการอันเลวร้าย บ้านหลังเก่านี้เต็มไปด้วยความทรงจำและความอบอุ่นแต่วันนี้มันกลายเป็นฉากหลังของความตึงเครียดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงฉันรู้สึกได้ว่าความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงระหว่างฉันกับผู้บังคับบัญชาเท่านั้น แต่มันกำลังขยายไปยังครอบครัวและคนที่ฉันรักที่สุด และในใจลึกๆของฉันฉันตั้งคำถามว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลหรือไม่จะสามารถปกป้องหลานของฉันได้หรือไม่คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบทันทีแต่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ฉันก้าวต่อไปแม้ต้องเผชิญความเสี่ยงที่สูงที่สุด วันต่อมาความเงียบสงัดของฐานทัพถูกแทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าของทหารใหม่ ที่เดินเข้าออกอย่างตื่นตัวฉันเดินไปยังพื้นที่ฝึกซ้อมด้วยความรู้สึกหนักแน่นแต่ใจฉันก็ไม่วายคิดถึงหลานชายและรอยช้ำที่ยังติดอยู่ในความทรงจำฉันเห็นผู้บังคับบัญชาอีกครั้งชายร่างสูงใหญ่ที่ยืนสังเกตการด้วยสายตาเย็นชารอบตัวเขาเต็มไปด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาที่เครียดและระมัดระวังทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวเหมือนกับว่าความกลัวเป็นแรงขับให้ทุกคนเคลื่อนไหวตามจังหวะของเขา ฉันกำลังเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างระมัดระวังและทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันใจสั่นก็เกิดขึ้นผู้บังคับบัญชากำลังลงโทษทหารใหม่คนหนึ่งด้วยความโหดร้ายเกินกว่าเหตุชายหนุ่มถูกดึงขึ้นยืนกลางสนามฝ่ามือแดงช้ำร่างสั่นสะท้านแต่ไม่สามารถตอบโต้หรือปกป้องตัวเองได้ นี่คือบทเรียนของคุณเสียงผู้บังคับบัญชาดังขึ้นอย่างดุดันสายตาเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและความโกรธแค้นใดๆไม่สามารถปกปิดได้ ฉันยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกผสมปนเปทั้งโกรธและวิตกกังวลรู้ทันทีว่า หากฉันไม่ทำอะไรหลานชายของฉันอาจเป็นเป้าหมายต่อไป แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าเพียงการเข้าไปเผชิญหน้าตรงๆกับผู้บังคับบัญชาจะเป็นการเสี่ยงชีวิตฉัน ต้องหาวิธีที่จะปกป้องหลานและทหารใหม่ คนอื่นๆ โดยไม่ถูกจับได้ ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้สนามฝึกแต่พยายามทำตัวเหมือน ไม่สนใจเห็นได้ชัดว่าผู้บังคับบัญชาสังเกตทุกสายตาและทุกการเคลื่อนไหวของฉันเหมือนกัน ความตึงเครียดระหว่างเราไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆเพื่อบ่งบอกถึงอำนาจและความกดดัน หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่ไม่เคยใส่ใจมาก่อน โน้ตที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโทรศัพท์ที่ถูกลบข้อความบางส่วน และแผนการฝึกซ้อมที่ไม่สมเหตุสมผลทุกอย่างชี้ชัดว่าผู้บังคับบัญชากำลังซ่อนบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทหารใหม่ และอาจรวมถึงหลานของฉัน ตอนเย็นฉันกลับบ้านพร้อมหลานชายแต่ในใจฉันยังคงหมุนวน ด้วยคำถาม และความกังวลทุกคำพูดที่หลานเอ่ยถึงความกลัวและความไม่สบายใจของเขาเหมือนตอกย้ำความจริงที่ฉันกำลังเผชิญฉันไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป และแล้วขณะที่ฉันกำลังจัดของให้หลานชายเสียงโทรศัพท์ของผู้บังคับบัญชาอีกครั้งดังก้องขึ้นฉันได้ยินเพียงเศษๆของบทสนทนาคำพูดที่เต็มไปด้วยแผนการลับและเจตนาร้าย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครขัดขวางเรา คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่โจมตีหัวใจฉันชัดเจนว่า ผู้บังคับบัญชากำลังวางแผนบางสิ่งที่อันตรายเกินกว่าจะมองข้าม และฉันต้องตัดสินใจทันทีว่าจะปกป้องหลานชายและเพื่อนทหารอย่างไร โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของเขา นี่คือจุดเปลี่ยนแรกของเรื่องฉัน ไม่สามารถกลับไปเป็นเพียงทหารธรรมดาได้อีกต่อไปทุกการตัดสินใจทุกการเคลื่อนไหว จะส่งผลต่อชีวิตของคนที่ฉันรัก และความยุติธรรมที่ฉันต้องรักษา ความสงบของชีวิตประจำวันในฐานทัพถูกทำลายไปแล้ว และฉันรู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น หลังเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจฉันสั่นสะเทือนฉันรู้สึกได้ว่าชีวิตในฐานทัพจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความตึงเครียด เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วทุกมุมทุกคนรอบตัวเหมือนเดินบนเส้นลวดการหายใจแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพื่อนทหารบางคนเริ่มสังเกตพฤติกรรมของผู้บังคับบัญชาและบางคนพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่ฉันรู้ว่า หากเรายังคงนิ่งเฉยความรุนแรงและการกดขี่จะไม่หยุดแค่กับฉัน หรือหลานของฉันแต่จะลามไปถึงทหารใหม่ทุกคน ในระหว่างการฝึกซ้อมฉันสังเกตเห็นชายหนุ่มอีกคน ทหารใหม่ ที่ถูกผู้บังคับบัญชาลงโทษหนักในวันก่อนเขาพยายามซ่อนรอยฟกช้ำและความหวาดกลัวแต่สายตาของเขาบอกชัดถึงความไม่ยุติธรรมที่เขาเผชิญฉันตัดสินใจเข้าไปพูดคุยอย่างเงียบๆเพื่อให้เขารู้ว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง อย่ากลัวเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ฉันกระซิบขณะจับมือเขาเบาๆ การกระทำเล็กๆของฉันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพันธมิตรเล็กๆระหว่างทหารใหม่บางคนที่กล้าเผชิญหน้าพวกเขาเริ่มแบ่งปันข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่สังเกตเห็นเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาแผนการลับการลงโทษที่ไม่ยุติธรรมและความรุนแรงที่ซ่อนเร้น แต่ผู้บังคับบัญชาก็ไม่ใช่คนโง่เขารู้ว่าใครเริ่มตั้งคำถาม และเริ่มเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมทุกสายตาของเขาเต็มไปด้วยการสังเกตและความสงสัยเหมือนกำลังล้อมรอบทุกคนด้วยกำแพงแห่งความกลัว ความขัดแย้งไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในฐานทัพเท่านั้นแต่ยังขยายไปถึงครอบครัวของฉันหลานชายเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับรอยช้ำ และความรุนแรงที่เขาเห็นฉัน ต้องสร้างสมดุลระหว่างการปลอบโยนหลานและการวางแผนปกป้องเขาในเวลาเดียวกัน ฉันเริ่มรวบรวมข้อมูลอย่างระมัดระวังบันทึกทุกเหตุการณ์ทุกคำพูดที่ผู้บังคับบัญชาพูดถึงทหารใหม่และสังเกตแผนการฝึกซ้อมที่ไม่สมเหตุสมผลการสังเกตเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องตัวเองแต่เพื่อปกป้องหลานชายและเพื่อนทหารทุกคน แต่ยิ่งฉันเข้าใกล้ความจริงมากเท่าไรความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ถูกจับตามองความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ผู้บังคับบัญชาสังเกตเห็นและตอบโต้ด้วยความรุนแรง และแล้วฉันได้ยินบทสนทนาลับระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งพวกเขาพูดถึงแผนการที่จะทดสอบความจงรักภักดีของทหารใหม่คนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ามีความเสี่ยงถึงชีวิต ความจริงนี้ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงและความโกรธปะทุขึ้นฉันตระหนักว่าไม่สามารถรอให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นอีกต่อไปการปกป้องหลานชายและเพื่อนทหารใหม่ กลายเป็นภารกิจเร่งด่วน แต่ฉันก็รู้ว่าการเผชิญหน้าตรงๆอาจหมายถึงการตกเป็นเป้าของผู้บังคับบัญชา ดังนั้นฉันจึงเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบคิดหาวิธีที่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์และเปิดโปงความโหดร้ายของเขาโดยไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ความตึงเครียดค่อยๆสะสมทุกคนเริ่มตระหนักว่าผู้บังคับบัญชาจะไม่ยอมให้ใครท้าทายอำนาจแต่ในขณะเดียวกันความกล้าและความตั้งใจของฉันและเพื่อนทหารใหม่ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น เรากำลังเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่ไม่ใช่เพียงทางกายแต่รวมถึงความคิดกลยุทธ์และความยุติธรรม ความขัดแย้งกำลังเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องและฉันรู้ว่าจุดพลิกผันครั้งต่อไปกำลังจะเกิดขึ้นและทุกการตัดสินใจของฉันจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของหลานชายเพื่อนทหารใหม่และตัวฉันเอง คืนหนึ่งหลังจากฝึกซ้อมฉันกลับบ้านพร้อมความเหนื่อยล้าในร่างกายแต่หัวใจกลับตื่นตัวตลอดเวลาความคิดของฉันหมุนวนอยู่กับหลานชายและเพื่อนทหารใหม่ทุกสิ่งที่ฉันสังเกตเห็นในฐานทัพเริ่มเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่แต่บางอย่างยังคงคลุมเครือและทำให้ฉันสงสัยอย่างรุนแรง ทันใดนั้นฉันได้รับโทรศัพท์ลึกลับจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อเสียงปลายสายกระซิบเบาๆแต่หนักแน่น คุณต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาหลานของคุณไม่ใช่แค่เหยื่อของความรุนแรงแบบสุ่ม คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงฉันถามด้วยเสียงสั่นหมายความว่า ผู้ให้ข้อมูลตอบเพียงสั้นๆเขาเลือกเป้าหมายด้วยเหตุผลส่วนตัวและครั้งนี้มีแผนใหญ่ที่คุณยังไม่รู้ ฉันรู้ทันทีว่าความจริงที่ซ่อนอยู่จะเปลี่ยนทุกอย่างภาพความโหดร้ายของผู้บังคับบัญชาเริ่มกระจ่างขึ้นฉันจำได้ว่าเขาไม่เคยมีเหตุผลกับการลงโทษทหารใหม่เลยทุกการกระทำของเขามีเป้าหมายและแผนการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ฉันเริ่มรวบรวมหลักฐานทั้งหมด บันทึกเหตุการณ์ในฐานทัพการสังเกตพฤติกรรมของผู้บังคับบัญชาและข้อมูลจากเพื่อนทหารใหม่ ทุกชิ้นส่วนเริ่มเชื่อมโยงกันและฉันเห็นชัดเจนว่าผู้บังคับบัญชากำลังวางแผนที่จะทำร้ายทหารใหม่และครอบครัวของฉันเพื่อพิสูจน์อำนาจและความจงรักภักดีต่อเขาเอง ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อฉันเข้าใจว่าแผนการนี้ไม่ใช่แค่ความรุนแรง หรือการลงโทษธรรมดาแต่เป็นการทดสอบที่อันตรายถึงชีวิต และหลานชายของฉันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ชั่วร้ายนี้ โดยไม่รู้ตัว ฉันรู้สึกโกรธอย่างที่สุดความโกรธผสมกับความกลัวและความห่วงใยฉัน ไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปนี่ไม่ใช่เรื่องของทหารใหม่คนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของชีวิต และความปลอดภัยของคนที่ฉันรักที่สุด ฉันตัดสินใจว่าต้องเปิดโปงความจริงนี้ต่อผู้บังคับบัญชาคนอื่นๆ หรือหาวิธีปกป้องหลานและเพื่อนทหารอย่างเร่งด่วน แต่ก็รู้ว่าผู้บังคับบัญชามีอำนาจและเครือข่ายการควบคุมที่ซับซ้อน การดำเนินการแต่ละครั้งต้องรอบคอบและวางแผนล่วงหน้า ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับเพื่อนทหารใหม่ เริ่มแน่นแฟ้นขึ้น พวกเขาเริ่มไว้วางใจฉัน และแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญมากขึ้นทุกเรื่องราวเล็กๆที่พวกเขาเคยเก็บไว้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ฉันเห็นแผนการลับทั้งหมด และแล้วในบันทึกการฝึกซ้อมที่ฉันพบ โดยบังเอิญมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการทดสอบความจงรักภักดีที่ผู้บังคับบัญชาเตรียมไว้สำหรับทหารใหม่ ข้อความระบุว่าใครก็ตามที่ล้มเหลว จะได้รับบทลงโทษอย่างรุนแรง และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลถึงชีวิต ความจริงนี้ช็อกฉันอย่างที่สุดฉันรู้สึกว่าภารกิจปกป้องหลานชาย และเพื่อนทหารใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่เป็นการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและชีวิตของทุกคน ตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้วความลับที่ซ่อนอยู่ทำให้ฉันตระหนักว่าเวลาสำหรับการตัดสินใจใกล้เข้ามาแล้วทุกการกระทำต่อจากนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของหลานชายเพื่อนทหารใหม่ และตัวฉันเอง ฉันจ้องมองไปที่รอยยิ้มเล็กๆของหลานชาย และรู้ว่าไม่ว่าจะต้องเผชิญอันตรายมากเพียงใดฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเขาอีกครั้ง นี่คือจุดเปลี่ยนกลางเรื่องที่ชัดเจนที่สุด ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว และจากจุดนี้ทุกการตัดสินใจจะนำเราไปสู่ความตึงเครียด และความขัดแย้งที่เข้มข้นยิ่งขึ้นใน section ต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นฉันกลับไปยังฐานทัพ พร้อมความรู้สึกตึงเครียดทุกก้าวที่เดินบนพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบเหมือนหนักขึ้น ด้วยความกังวลแต่ในใจฉันมีความตั้งใจแน่วแน่ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้บังคับบัญชาทำร้ายหลานและเพื่อนทหารใหม่อีกต่อไป ทันทีที่เข้าไปในพื้นที่ฝึกฉันสังเกตสายตาของเขา ผู้บังคับบัญชาที่เย็นชาและกดดันทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ถูกจับตามองเหมือนเหยี่ยวล่าเหยื่อแต่ฉัน ต้องใจเย็นและรอบคอบทุกคำพูดและท่าทีของฉันจะต้องไม่เปิดเผยความตั้งใจจริง ฉันเริ่มรวบรวมเพื่อนทหารใหม่ที่ฉันไว้ใจที่สุด พวกเขารู้ดีถึงความโหดร้าย และแผนลับของผู้บังคับบัญชาเราร่วมกันคิดแผนเพื่อปกป้องตัวเอง และหลานชายขณะเดียวกัน ก็ต้องหาหลักฐานเพียงพอที่จะเปิดโปงความจริงต่อผู้บังคับบัญชาในระดับสูง แต่ผู้บังคับบัญชาก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกฉัน เข้าไปใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ฉันสังเกตเห็นความไม่เป็นระเบียบในหมู่ทหารใหม่ คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หรือ ฉันตอบกลับด้วยความมั่นใจแต่ไม่เปิดเผยทุกอย่าง ผมเพียงพยายามช่วยให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบครับ แต่ใจฉันรู้ดีว่าเขาไม่หลงเชื่อเพียงเท่านี้ จากนั้นการฝึกซ้อมเริ่มขึ้นผู้บังคับบัญชาทดสอบความสามารถของทหารใหม่ อย่างเข้มงวดแต่ครั้งนี้ฉันไม่ยอมปล่อยให้ใครถูกทำร้าย โดยไร้เหตุผลฉันสังเกตการอย่างใกล้ชิด และพร้อมเข้าช่วยทันทีเมื่อมีความเสี่ยงเกิดขึ้น ฉันได้ใช้วิธีแทรกตัวเพื่อป้องกันไม่ให้หลานชาย หรือเพื่อนทหารใหม่ ตกเป็นเป้าหมาย โดยตรงการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งต้องแม่นยำและรอบคอบเหมือนเกมหมากรุกทุกการกระทำต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าผู้บังคับบัญชา ระหว่างนั้นฉันได้พบหลักฐานสำคัญ บันทึกการฝึกซ้อมที่ผู้บังคับบัญชาวางแผนไว้สำหรับการลงโทษทหารใหม่ ข้อมูลนี้ยืนยันว่าเขาเลือกเป้าหมายด้วยความตั้งใจ และมีแผนการซ่อนอยู่เบื้องหลัง ฉันรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้าตรงๆ แต่ต้องทำอย่างชาญฉลาดความตึงเครียด ระหว่างเราเพิ่มสูงขึ้นทุกวินาทีผู้บังคับบัญชามองฉัน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และเย็นชาเขาพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม คุณกำลังเล่นเกมกับฉันหรือ ฉันตอบด้วยความมั่นคง ไม่ใช่เกมครับ แต่ผมจะปกป้องเพื่อนและครอบครัวของผม คำตอบนั้นชัดเจนและเต็มไปด้วยความกล้าแต่ก็เปิดเผยเพียงส่วนหนึ่งของความตั้งใจจริง จากจุดนี้ทุกการกระทำของฉันและเพื่อนทหารใหม่ จะเป็นการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ ทั้งการปกป้องชีวิต และการเปิดโปงความชั่วร้ายของผู้บังคับบัญชาการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของร่างกายแต่รวมถึงความฉลาดการวางแผนและการควบคุมอารมณ์ ท้ายที่สุดของเซสชันนี้ฉันยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนทหารใหม่ ที่เต็มไปด้วยความกล้าและความหวังแม้ความเสี่ยงจะสูงมาก แต่เรารู้ว่าต้องลุกขึ้นสู้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าที่แท้จริงความตึงเครียดถึงจุดแตกหักกำลังใกล้เข้ามาและทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงชั่วพริบตา บรรยากาศในฐานทัพวันนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างไม่เคยมีมาก่อนทุกสายตาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของฉัน และเพื่อนทหารใหม่ ผู้บังคับบัญชารู้สึกถึงแรงกดดันที่แผ่ซ่านแต่ก็ไม่แสดงความอ่อนแอใดๆ เขายังคงยืนตัวตรงเหมือนเสาหินเย็นชาสายตาเต็มไปด้วยความสงสัย และความระแวดระวัง ทุกฝีก้าวของฉันถูกวางแผนล่วงหน้า เราเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลงโทษรุนแรง หรือแผนลับใดๆ ที่ผู้บังคับบัญชาเตรียมไว้หลายครั้งที่ฉัน ต้องหยุดตัวเองไม่ให้แสดงอารมณ์โกรธ หรือหวาดกลัวเพราะเพียงแค่นั้นก็อาจทำให้แผนของเราเปิดเผย เพื่อนทหารใหม่ที่ฉันไว้ใจที่สุดยืนอยู่เคียงข้างฉันกระซิบให้พวกเขาจดจำทุกรายละเอียดทุกการเคลื่อนไหวของผู้บังคับบัญชา และเตรียมตัวรับมือกับความรุนแรงหากเกิดขึ้น วันนี้เป็นวันทดสอบความสามารถของทหารใหม่ แผนที่ผู้บังคับบัญชาวางไว้เพื่อสังเกตความจงรักภักดี และความกล้าหาญความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาทีฉันเห็นหลานชายอยู่ในมุมสนามฝึกดวงตาเล็กๆของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันรู้ว่าฉันต้องปกป้องเขาให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ทหารใหม่ทั้งหมด จัดแถว พร้อมรับคำสั่งฉันสังเกตเห็นว่าเขาเลือกเป้าหมายบางคนอย่างตั้งใจบางคนถูกเรียกออกไปเพื่อทดสอบความกล้าหาญโดยไม่บอกเหตุผลล่วงหน้าการทดสอบครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงถึงชีวิต หัวใจฉันเต้นแรงแต่ต้องทำตัวสงบทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ต้องแม่นยำและรอบคอบเพื่อปกป้องหลานชาย และเพื่อนทหารใหม่ หากผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ผู้บังคับบัญชาอาจลงโทษทันที และแล้วขณะที่การทดสอบดำเนินไปฉันได้ยินผู้บังคับบัญชาพูดกับผู้ช่วยอย่างกระซิบกระซิบ หากใครไม่ทำตามคำสั่งพวกเขาจะเสียบทบาทและบทลงโทษจะรุนแรงที่สุด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าโจมตีหัวใจฉันความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นเป็น2 เท่าแต่ฉันไม่สามารถละสายตาได้เราต้องหาทางเปิดโปงความโหดร้ายของเขาในขณะที่ยังปกป้องเพื่อนทหารและหลานชาย ฉันเริ่มวางกลยุทธ์ใหม่ใช้ความฉลาดและความระมัดระวังแทรกตัวเพื่อสังเกตทุกการกระทำของผู้บังคับบัญชาและพร้อมเข้าแทรกแซงเมื่อเกิดความเสี่ยงฉันให้สัญญาณเงียบๆกับเพื่อนทหารใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ ความขัดแย้งถึงจุดสูงสุดทุกคำพูดทุกสายตาทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกผู้บังคับบัญชายังคงเย็นชาและเต็มไปด้วยอำนาจแต่เราก็พร้อมที่จะสู้ด้วยความกล้าและความตั้งใจที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุด ในขณะที่เวลาผ่านไปการเผชิญหน้าทั้งหมด เริ่มใกล้ถึงจุดแตกหักทุกความลับที่ซ่อนอยู่กำลังใกล้ถูกเปิดเผยและทุกการตัดสินใจของฉันจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของหลานชายเพื่อนทหารใหม่และตัวฉันเอง ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วแรงกดดันถึงจุดสูงสุดและเรื่องราวกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกสิ่งอาจเปลี่ยนแปลงในชั่วพริบตา เสียงฝีเท้าและคำสั่งดังขึ้นรอบสนามฝึกทุกอย่างตึงเครียดถึงขีดสุดฉันยืนอยู่ข้างหลานชายและเพื่อนทหารใหม่พร้อมใจเต็มไปด้วยความกล้าและความตั้งใจที่จะปกป้องชีวิตและความยุติธรรม ผู้บังคับบัญชายังคงยืนตัวตรงดวงตาเย็นชาเหมือนกับเสาหินแต่คราวนี้ฉันไม่หวั่นกลัวอีกต่อไปทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกฉันสังเกตและวางแผนรับมือเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงช่วงที่เขาเลือกเป้าหมายเพื่อทดสอบความจงรักภักดีฉันส่งสัญญาณเงียบๆให้เพื่อนทหารใหม่ เตรียมพร้อมทุกคนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำพวกเราป้องกันไม่ให้ใครถูกทำร้ายและในเวลาเดียวกันฉันเปิดเผยหลักฐานการกระทำโหดร้ายและแผนลับของผู้บังคับบัญชาต่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ฉันเชื่อถือ ผู้บังคับบัญชาทำหน้าไม่เชื่อแต่ความจริงที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาไม่สามารถปฏิเสธได้บันทึกเหตุการณ์การสังเกตพฤติกรรมและพยานจากเพื่อนทหารใหม่ทั้งหมดยืนยันถึงความโหดร้ายและความไม่ยุติธรรม ความโกรธของเขาเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดเต็มรูปแบบแต่ฉันยืนมั่นคงไม่หวั่นไหวเพราะนี่คือเวลาที่ต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้องหลานชายมองมาที่ฉันด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความไว้วางใจสิ่งนี้ ให้แรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้บังคับบัญชาพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องอำนาจแต่การเผชิญหน้าครั้งนี้ชัดเจนว่าความชั่วร้ายไม่สามารถชนะความกล้าและความจริงได้พวกเราร่วมกันเปิดโปงทุกความโหดร้ายที่เขาซ่อนเร้นและทันใดนั้นผู้บังคับบัญชาถูกเรียกตัวไปดำเนินการตามกฎของกองทัพ บรรยากาศคลายความตึงเครียดลงอย่างช้าๆหลังจากเหตุการณ์นั้นเพื่อนทหารใหม่ และหลานชายต่างหายใจออกด้วยความโล่งใจการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมสำเร็จลุล่วงแม้ว่าหัวใจของเราจะยังคงเต้นแรงแต่ความกล้าและการปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า ฉันหันไปมองหลานชายรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งใจและความปลอดภัยความรักและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเรากลายเป็นสิ่งที่แข็งแรงยิ่งขึ้นหลังเหตุการณ์นี้ เพื่อนทหารใหม่คนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแต่เต็มไปด้วยความเคารพเราขอบคุณที่คุณยืนหยัดเพื่อพวกเรา ฉันยิ้มและตอบด้วยความอบอุ่นเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อทุกคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อชีวิตและความยุติธรรม ในที่สุดความจริงถูกเปิดเผยความโหดร้ายถูกยับยั้งและชีวิตของหลานชายรวมถึงเพื่อนทหารใหม่ปลอดภัยการต่อสู้ครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่าความกล้าความรักและความยุติธรรมสามารถยืนหยัดเหนือความชั่วร้ายได้ และแม้โลกจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่เรารู้แล้วว่าถ้าเรามีความรักและความตั้งใจที่แน่วแน่ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะโหดร้ายเพียงใดความยุติธรรมและความถูกต้องย่อมชนะเสมอ นี่คือบทสรุปของการเผชิญหน้าผู้บังคับบัญชาถูกจัดการตามกฎระเบียบความปลอดภัยและความยุติธรรมกลับคืนมาและฉันกับหลานชายได้เรียนรู้ว่าการยืนหยัดเพื่อคนที่รักคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด หลังจากเหตุการณ์ตึงเครียดที่เกิดขึ้นในฐานทัพทุกอย่างค่อยๆกลับสู่ความสงบแม้หัวใจของทุกคนยังคงเต้นแรงจากความตื่นเต้นและความหวาดกลัวแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความโล่งใจและความรู้สึกของความยุติธรรมที่กลับคืนมา หลานชายของฉันนั่งอยู่ข้างๆฉันมือเล็กๆของเขาจับมือฉันแน่นรอยยิ้มบนใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความปลอดภัยและความไว้วางใจความผูกพันระหว่างเราแข็งแกร่งขึ้นจากความกล้าที่เราได้เผชิญร่วมกัน เพื่อนทหารใหม่เริ่มปรับตัวเข้าสู่ชีวิตประจำวันอีกครั้งพวกเขาเรียนรู้ว่าแม้จะเผชิญกับความโหดร้าย และความไม่ยุติธรรมการยืนหยัดเพื่อความถูกต้องและความยุติธรรมสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้พวกเขาเริ่มสอนตัวเองและผู้อื่นเกี่ยวกับความสำคัญของการปกป้องซึ่งกันและกัน ฉันใช้เวลาพูดคุยกับพวกเขาแบ่งปันประสบการณ์และให้คำแนะนำในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ว่าความกล้าไม่ใช่เพียงเรื่องของการต่อสู้ทางร่างกายแต่เป็นเรื่องของจิตใจความรักและการปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุด ความทรงจำเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาที่โหดร้ายยังคงอยู่ในใจของทุกคนแต่เรามองมันเป็นบทเรียนที่สอนให้รู้จักความเข้มแข็งและการยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องทุกครั้งที่หลานชายถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาฉันพยายามอธิบายด้วยวิธีที่ทำให้เขาเข้าใจว่าความกล้าและความรักสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ ในบ้านหลังเล็กๆของเราบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบหลานชายเริ่มเล่นรอบๆด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะความรู้สึกปลอดภัยกลับคืนมาอย่างเต็มที่และฉันก็เริ่มเห็นว่า เขาเรียนรู้ที่จะมีความกล้าและความมั่นใจมากขึ้น บทเรียนสำคัญที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้คือความยุติธรรมและความรักสามารถยืนหยัดเหนือความโหดร้ายความกล้าไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพียงลำพังแต่คือการร่วมมือและปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าการยืนหยัดเพื่อคนที่คุณรักเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างรำลึกถึงทุกความตึงเครียดทุกการเผชิญหน้าและทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทุกเรื่องราวเหล่านี้สอนให้รู้ว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ถ้าเรามีความตั้งใจที่มั่นคงและความรักที่แท้จริงเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและปกป้องสิ่งที่สำคัญได้เสมอ สุดท้ายฉันก้มลงมองหลานชายอีกครั้งและกระซิบเบาๆเราผ่านเรื่องนี้มาได้ เพราะเรากล้าพอที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเราจะยังคงยืนหยัดเสมอ เรื่องราวจบลงด้วยความสงบความยุติธรรมกลับคืนมาและความสัมพันธ์ในครอบครัวก็แข็งแรงยิ่งขึ้นหลานชายได้รับการปกป้องพวกทหารใหม่เรียนรู้บทเรียนสำคัญและฉันได้ตระหนักว่าความรักความกล้าและความยุติธรรมคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า นี่คือบทสรุปและข้อคิดส่งท้ายของเรื่องแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดความกล้าและความรักสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้และการยืนหยัดเพื่อคนที่คุณรักคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิต